สวัสดีครับข่าวคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ก็เริ่มต้นด้วยการให้สัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับโอ้โหหลากหลายประเด็นมากครับร่ายยาวเลย โดยด้านซามูเอล ลูคเฮิร์สนี่ก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับแล้วก็หนึ่งในคำถามที่เขาถามแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็คือเรื่องของอนาคตของเขานั่นเอง แฮร์รี่แม็กไกวร์นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะหลายๆคนนะครับที่ ถูกสื่อนี่มองว่ายังไงแมนยูก็จะปล่อยออกจากทีมครับเพราะว่ายังคงเหลือสัญญาอยู่กับทีมอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นเอง มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับในช่วงท้ายๆก็เลยไม่สามารถที่จะลงเล่นนะไม่สามารถจะช่วยทีมได้นะครับรอบชิงชนะเลิศในศึก FA ครับแต่อย่างไรก็ตามแมนยูก็สามารถที่จะคว้าแชมป์ได้และก็ไม่สามารถที่จะช่วยทีมชาติอังกฤษได้ครับในศึกฟุตบอลยูโรทั้งที่เขาก็เป็นหนึ่งในลูกรักของทางด้านแกเร็ธ เซาเกตเพราะว่าปัญหาอาการบาดเจ็บนั่นเองครับเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆเขานึกว่าเขาจะมีโอกาสนะครับรับใช้ทีมชาติอังกฤษแต่สุดท้ายแล้วเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บครับก็เลยทำให้เขาพลาดช่วงเวลาดังกล่าวไป พูดถึงทางด้านเลนี่โยโร่ครับเขาบอกว่ายังไม่ได้มีการฝึกซ้อมมากสำหรับกับนักเตะคนนี้นะครับแต่ว่าก็เห็นคลิปนักเตะคนนี้หลายต่อหลายครั้งครับแล้วก็มั่นใจครับว่าเขาสามารถที่จะทำผลงานได้ดียังเด็กอยู่มันเป็นหน้าที่ของพวกเราครับที่ต้องคอยช่วยเหลือเขาก็รุ่นพี่ครับมีประสบการณ์มากกว่ายังไงก็ต้องช่วยเหลือรุ่นน้องครับ เรื่องของการย้ายทีมแหละนะครับเขาบอกตรงเลยนะครับว่าตราบใดก็ตามที่ผมยังไม่ได้รับการบอกกล่าวว่าคุณต้องย้ายคุณ for sale นะครับพวกเราต้องการอยากให้คุณออกถ้าหากผมได้ยินสิ่งนี้จากสโมสรแห่งนี้แล้วแน่นอนผมก็จะย้ายออกจากทีมแต่ว่าจนถึงณตอนนี้ไม่เคยมีใครบอกอะไรใดๆผมทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นผมยังคงเป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้ต่อไปในอนาคต ก็ยังมีความมั่นใจนะครับว่าประสบการณ์ของเขาเอริกเทนฮากนี่ก็ยังคงไว้เนื้อเชื่อใจได้ครับยังคงเหลือสัญญาอยู่นะเพราะฉะนั้นถ้าหากสโมสรบอกว่าผมไม่สมควรอยู่ที่นี่ผมก็จะไปแม่พูดแบบเดียวกันกับทางด้านบรูโน่เลยนะครับ ฤดูกาลที่แล้วแมนยูนี่ก็ถือว่าล้มเหลวนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนอกเหนือจากนั้นนี่ก็แพ้เยอะมากๆครับเขาบอกว่าโอเคที่เรารู้กันนะครับก็คือปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะแต่อย่างหนึ่งที่เขาพูดก็น่าคิดเหมือนกันนะเขาบอกว่าคือภายในสโมสรนี่มันมีเรื่องวุ่นวายไปหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของผู้จัดการทีมมีการพูดว่าเอริกเทนฮากจะโดนปลดนะครับก็เลยทำให้ภายในทีมเนี่ยคือแหมมันก็เลยธรรมดานะครับมันก็ส่งผลต่อสภาพจิตใจครับของนักเตะก็เลยทำให้ทีมนี่ผลงาน drop ลงมาครับแต่ว่าตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับก็ต้องยกความดีความชอบให้กับทางด้านเอริกเทนฮากเขาสามารถทำให้ทีมประสบความสำเร็จได้แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ตบท้ายนะครับว่ายังคงเชื่อใจครับในความสามารถของทางด้านเอริกเทนฮาก ตรงนี้นี่ก็บอกนะครับว่าเป็นข่าวดีในข่าวร้ายแล้วกันนะครับ หลังจากที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่นี่ได้ออกมาอัปเดตล่าสุดนะครับบอกว่าทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังที่จะได้ตัวทางด้านเนเวสครับการเจรจานี่เป็นไปได้ด้วยดีปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ต้องการที่อยากจะปิดดีลครับของทางด้านเนเวสให้ได้นะครับภายในสัปดาห์หน้าโดยราคาค่าตัวคาดว่าจะสรุปอยู่ที่70ล้านยูโรนะครับบวกกับนักเตะซึ่งก็คาดว่าจะเป็นทางด้านเรนาโต ซานเชสครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีข่าวต้องการจะได้ทางด้านชาวเนเวสด้วยนะครับแต่ว่าด้วยราคาค่าตัวที่สูงจนเกินไปก็เลยทำให้แมนยูนี่ไม่สามารถจะไปเอาเนเวสได้แล้วมันเป็นข่าวดียังไงต่อแมนยูอะครับ อย่าลืมนะครับว่าเงื่อนไขที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ตัวอูกาเต้ก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงจะต้องไปเช็คบิลเนเวสให้ได้ซะก่อนครับแล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็จะปล่อยอูกาเต้ครับซึ่งก็จะกลายเป็นนักเตะส่วนเกินออกจากทีมแล้วตอนนี้พวกเขาก็ทำสำเร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอูกาเต้นี่คือยังไงก็ไม่มีพื้นที่ว่างแล้วนะครับในการที่จะลงสนามให้กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมง ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับแมนยูนะครับว่าจะไปคุยยังไงครับจะไปเจรจายังไงล่ะนะครับในการที่จะลดราคาค่าตัวของทางด้านอูกาเต้แม้ถ้ามองอย่างนี้นี่แมนยูน่าที่จะมีโอกาสเจรจาเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าเปเชนี่เก็บทางด้านอูกาเต้ไว้อยู่กับทีมก็เปล่าประโยชน์ละต้องมาเสีย ค่าเหนื่อยให้กับทางด้านอูกาเต้เฉยๆอ่ะในเมื่อคุณไม่ได้ใช้งานนี่คุณปล่อยดีกว่านะครับถ้าแมนยูไม่สามารถที่จะซื้อขาดได้ก็น่าจะมารูปแบบของการยืมตัวนะครับเพราะว่าฝั่งของเปเชนี่เขาต้องการอยากจะได้ค่าตัวอยู่ที่70ล้านซึ่งแมนยูมองว่า70ล้านนี่มันเยอะจนเกินไปครับแต่ว่าตอนนี้คือถ้าเป็นอย่างนี้ทิศทางเป็นบวกละสำหรับทางด้านแมนยูนะครับในการที่จะไปเจรจาต่อรองกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงครับเพราะว่าอูกาเต้ไม่ได้เป็นหนึ่งในแผนงานการทำทีมของทางด้านลุยส์เอริเก้อีกต่อไปแล้ว เรื่องของทางด้านเจเดนซันโชนะครับแต่ก็อยากจะรู้นะครับว่าสรุปสุดท้ายนี่จะเป็นยังไงอาจจะได้อยู่กับแมนยูต่อไปหรือเปล่าหลังจากที่ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ก็แสดงความสนใจแบบจริงๆจังๆครับ ถึงแม้ว่าจะกลับมาจูบปากคืนดีกันแล้วนะครับระหว่างเจเดนซานโชกับเอริกเทนฮากแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าหากมีข้อเสนอมูลค่า40ล้านปอนด์เข้ามาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ตัดสินใจแล้วนะครับยังไงก็จะขายทางด้านเจดอนซานโชออกจากทีมนี่มาจากทางด้านเดอะเดลี่เมลครับ จริงๆแล้วคือลึกๆแล้วนี่ฝั่งของเอริกเทนฮากก็คงจะไม่อยากทำงานร่วมกันกับเจดอนซานโชนะครับแต่ว่าตอนนี้คือมันไม่มีทางเลือกอื่นครับก็ต้องให้โอกาสนักเตะไปก่อนแต่ว่าถ้าหากมีข้อเสนอน่าสนใจเข้ามาขายนักเตะออกไปนะครับแล้วเขาก็จะไปลงทุนกับนักเตะคนอื่นอีกอย่างหนึ่งนักเตะในตำแหน่งปีกขวาตอนนี้นี่แหมก็มีทางด้านอามัดเดียโลอยู่นะครับก็น่าที่จะไว้เนื้อเชื่อใจได้ครับฝั่งซ้ายนี่ก็มีทางด้านการาโชอยู่แล้วนะครับมาคาร์ฟอร์ดนี่ก็สามารถจะเล่นฝั่งซ้ายได้ ปารีสแซงต์แชร์แมงกับเจดอนซานโชนี่แบบถึงขนาดมีการบอกนะครับว่าน่าจะมีการตกลงสัญญาส่วนตัวกันได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่แค่ทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงนี่มีการยื่นข้อเสนอแบบเป็นทางการนะครับให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แมนยูดีก็รอดูนะครับว่าข้อเสนอของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่มันจะ match ไหมกับที่แมนยูต้องการครับ เปเชดีเขาก็แหมมีทางเลือกหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านราฟาเอลเลอาเงี้ยนะครับรวมถึงทางด้านคาวารัสคาเรียด้วยแต่ว่าเจดอนซานโชก็ยังคงอยู่ใน transfer list ของพวกเขาไม่ใช่แค่เปเชทีมเดียวนะครับที่ยังคงต้องการจะได้ตัวเจดอนซานโชอย่างเหมือนเดิมนะครับรายงานข่าวยังมีการระบุชัดเจนนะครับว่า ยูเวนตุสครับยังคงต้องการอยากจะได้ตัวเจดอนซานโชด้วยแต่เคสของยูเว่ดีจะออกไปในรูปแบบของการยืมตัวซะมากกว่าครับและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ล่ะตอนนี้ดอร์ทมุนด์นี่ค่อนข้างจะเงียบเหลือเกินนะครับกับฝั่งของซานโช ทางด้านฟอเรนเพเทนเบิร์กนะครับรวมถึงฟาบิซิโอโรมาโน่ด้วยโอ้โหสองกูรูชื่อดังนี่ได้ออกมาเขียน เรื่องของทางด้านมัสรุอีนะครับแล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งคู่ด้วย โดยมีการระบุนะครับว่าถึงแม้ว่าฝั่งของเวสต์แฮมกับบาเยิร์นมิวนิกจะมีการตกลงเรื่องของค่าตัวได้แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของสัญญาส่วนตัวกับนักเตะนี่ก็เป็นไปได้ด้วยดีแต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับทุกสิ่งทุกอย่างหยุดนิ่งถึงขนาดนี้บอกว่าฝั่งของทางด้านเวสต์แฮมนี่ถอนตัวจากการเจรจาไปแล้ว โดยทางด้านฟาบิซิโอโรมาโน่นี่ก็ได้ไปเจาะลึกมานะครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นครับ มีการระบุนะครับว่าคือแมนยูนี่ก็คืออยากจะได้นักเตะในตำแหน่งแบ็คขวาครับแล้วก็ฝั่งของทางด้านมาสราอีนี่ต้องการที่อยากจะย้ายมาอยู่กับแมนยูมากกว่าที่จะย้ายไปอยู่กับเวสต์แฮม แต่อย่างไรก็ตามแมนยูครับจำเป็นที่จะต้องขายอารอนแวนบิซาก้าออกจากทีมให้ได้ซะก่อนจึงจะไปเอานักเตะในตำแหน่งแบ็คขวาคนอื่นเข้าสู่ทีมได้ครับ ถ้ากับว่าตอนนี้แมนยูสามารถที่จะไป hijack นะครับจริงๆแล้วแมนยูเนี่ยให้ความสนใจอยากจะได้ตัวมัสซูราอินี่ก่อนฝั่งของเวสต์แฮมซะอีกเวสต์แฮมอยากจะได้ตัวทางด้านอารอนแวนบิซาก้าแต่ว่าแวนบิซาก้าไม่ไปเวสต์แฮมเวสต์แฮมก็เลยไปคุยกับทางด้านมัสซูราอิแมนยูอยากได้มัสซูราอิแต่ว่าต้องขายอารอนแวนบิซาก้าซะก่อนครับก็เลยทำให้แมนยูนี่ต้องถอยออกมาแต่ตอนนี้มัสซูราอิกับเวสต์แฮมดูเหมือนว่าเรียบร้อยนะครับจบแล้วเพราะฉะนั้นแมนยูนี่ก็สามารถที่จะไปดึงมัสซูราอิเนี่ยเข้าสู่ทีมได้แต่เหมือนเดิมครับสิ่งที่แมนยูต้องทำก็คือจะต้องหาทางขายอารอนแวนบิซาก้าออกจากทีมให้ได้ซะก่อนนะครับซึ่งอารอนแวนบิซาก้าดีก็อยากที่จะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับแต่อย่างไรก็ตามนี่ก็มีอีกหนึ่งข่าวดีนะครับบอกว่าฝั่งของกาลาตาสรายนะครับก็ต้องการที่อยากจะได้ตัวอารอนแวนบิซาก้าด้วย ก็ต้องบอกนะครับว่าโอ้โหพันกันมั่วไปหมดเลยนะครับสำหรับเคสของทางด้านมาสซูราอิครับ แต่เอาว่าตอนนี้แมนยูกลับมามีความหวังอีกแล้วนะครับในการที่จะได้ตัวมัสซูราอิครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ